สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พา FC มาตามเลขน้องแอนฟิลน้องมีเซนส์นะครับ น้องมีเซนส์มาวัดไพรพัฒนาวันนี้นะครับ มา จับตัวเลขให้คุณตานะซื้อลอตเตอรี่นะครับมาดูว่าจับเลขให้คุณตาเลขอะไรหรือเลขเขียน ทราบข่าวว่าเขียนเลขให้ตาแล้ว แต่ว่าเลขตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาตามไปดูกับคุณตาด้วยกันนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวตามตามาที่วัดไพรพัฒนาตอนนี้แอดอยู่ที่วัดไพรพัฒนานะครับ ตามน้องแอนฟิลกับคุณตาแอนฟิลนะครับ มาตามตัวเลขให้ FC นะครับ สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณตาแอนฟิลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ได้มาเห็นว่ามาซื้อลอตเตอรี่บ่
ครับผมแล้วมาร้านชวนมาทำบุญด้วยร้านเขาก็
อยากมาทำบุญที่วัดไพร
ครับ
อ๋อ
เขาก็พูดถึงวัดไผ่ตลอดเลยเขาเคยมาเนาะ
ครับ วันนี้ก็จะพาทำบุญด้วยแล้วก็มาเลือกเลขด้วยเนาะ
ครับผม
ร้านนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังตา คือร้านนี้เรื่องเลขเรื่องอะไรนี่ คือมีเส้นตั้งแต่ตอนไหน
คือตั้งแต่3 ขวบนะครับ
ตั้งแต่3 ขวบเลยบ่
ครับให้เลขถูกมาเลยครับตั้งแต่3
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ขวบ ห้ากว่า
อนุ 5 กว่าๆอนุบาล1อนุบาล2
ครับ อนุบาล1ครับ
อนุบาล1
ครับ
คือเขียนเลขจริงๆแล้วเขียนยังไม่เป็น
แต่ครู ผมดูเลยครู
เอาสวัสดีครับเอ็นฟีสวัสดีอดีผู้ชมหน่อยสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสวยๆหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับ เอาสวัสดีสวัสดีตาสวยๆก่อนไปกินอ่ะ
สวัสดีผู้ชมหน่อยอ่ะ
เอาจุงกะก่อน
สวัสดี FC ผู้ชมหน่อย
นี่นะอ่ะสวัสดี
สวัสดี
เอาสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนแล้วจ้ะ
เอายกมือไหว้สวัสดีก่อน
เร็วๆ
อย่าเพิ่งกินนะสวัสดีก่อน
หิว
หิว
อ่ะคุณตาอ่ะโตครับเขาเขียนเลขส่วนมากจะเขียนให้อยู่ในสวน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ครับสวัสดีครับ
เขียนเลขอยู่ในสวน
ที่ถูกๆก็ในสวนน่ะ ในสวนทุเรียนนั่นแหละ
ในสวนทุเรียน
สวนที่พี่พันธุ์เคยไปอ่ะ
อันนี้มาตามน้องแอนฟิลนะคะ มาตามเลขน้องแอนฟิล
ใครมัดไว้
ตามเลขน้องแอนฟิลว่าวันนี้มาซื้อเลขแล้วมาทำบุญด้วย
ครับ
ร้านอยากทำบุญ
นั่งดีๆป่ะ
โอ้ยได้อะไรกินเนาะฝั่งโน้น
งวดที่แล้วคือเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
6782
ครับ จริงๆเขาให้6782ผมก็ตัดเอา3
67
ตัวตรงอ่ะ
คุณตาก็ถูกอีก
ครับ แต่เลขอันอีกได้น้อย
ได้น้อยเล็กอัน
<laughs> ได้น้อยมากอ่ะ
แต่ยังถูก3 ตัวอยู่เนาะ
ครับผม
เนี่ยคุณตา
67ล่างใครดูถูกล่างเนาะเพราะว่ามันออก67ล่างบนออก782มันก็ถูกของเขาหมด
ครับ หลายคนชาวบ้านฮือฮาก็อยากให้น้องเขาเขียนให้แต่ก็ไม่เขียนใช่ไหมตา
ไม่เขียนนี่นะเพิ่งมาเขียนเมื่อกี้แหละที่
อ๋อ
วัดไพรพัฒนา
ที่ได้เขียนที่วัดไพรเห็นอยู่
ครับ
แต่ช่วยกันดูกันว่าเลขอะไรยังไม่รู้เลย แต่ตาก็จำได้อยู่
โอ้ย
โอ้หิวข้าวแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวดูไปแล้ว
ตั้งแต่กินแต่เช้าเลยบ่
กินพิซซ่าเลย
โอ้โห
ยังไม่ได้กินข้าวหิวแล้วเนี่ยน่าจะกิน
ถ้าหนูบอกถูกกับหมูกระทะเด้อนี่เอาไหม ถ้าให้แม่น หมูกระทะ
ไปอ่านโดนทีหนึ่งแน่ <laughs> มันมาถูกกับเลขนี่
แล้วก็เลขวันนี้มาจับเลขให้คุณตาด้วย
แต่มันออกสลับ
จับเลขให้ทุกคนเลยแต่ละแผง
ครับ แต่มันแตกต่างกันมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเลข
พี่ได้เท่าไหร่นะ
2 ใบ
2 ใบ
ใช่ค่ะ
6 ล้าน
12 ล้านค่ะ
ก็ 12 ล้าน
6 ใบ 12 ล้าน
12 ล้าน
ของยายมณีได้18 ล้าน3 ใบ
ใครถูกอ่ะชี้ดูสิ หนูใครถูกอ่ะ
เครียด
ที่หนูยิ้มให้ใครจะถูก ตาบ่
โอ้โหหอยได้
เขาไม่พูดเลยวะ
ไม่พูด
คือใครทำเลขอะไรไม่เคยบอก
เขากิน
ไม่บอก
คือไม่บอกแบบสเปซสปะไม่เคยบอก
ถ้ากินแล้วเล่นอะไรแล้วไม่พูดอ่ะเนาะเล่นอย่างเดียวเลยถ้าเล่น
ถ้าเล่นก็เล่นอย่างเดียว
ถ้ากินก็กินอย่างเดียวไม่พูด
ถ้าเล่นก็เล่นอย่างเดียว
ครับ พอเขา อารมณ์ดีๆเขาจึงจะพูดนะ
อย่างแค่เขียนเลขให้ตาตาบอกให้เขียนให้ไม่ยอมเขียนเลยไม่เขียน
หายเมื่อยหายอะไร ไม่เขียน
ถึงเวลาเขาเขียนเอง
ครับ ถึงเวลาก็เขียนเอง
มีรายช่องทีมงานก็อยากว่าแอนฟิลเขียนเลขหรือยังถ้าเขียนก็จะมาแต่ เขาว่าให้ร้านเอาให้ตาเอากระดาษไปไว้เดี๋ยวก็เขียนเองนะผมไม่เขียนหรอก ไม่เขียนเลยจะไม่เอากระดาษไปให้ยิ้มไม่เขียนเลย
ไม่เขียน
ไม่เขียน
แล้วแต่เขาจะเขียนให้
เหมือนเมื่อกี้เขาเขียนลงดินให้
ครับ
เมื่อกี้นี่เขียนลงดินที่วัดไพรเนาะ
เออ ใจเขาไปเขียนให้มันตบมือตัวเนาะ
เลขแรกเลขอะไรนะ
เลขแรก
เดี๋ยวต้องดูในคลิปแหละ
เลขแรก
น่าจะเป็นเลข
วันที่22
น่าจะเลขแรกน่าจะเลข2เนาะ
ไปตอนที่บอก
ไม่เมื่อกี้น่ะ
นั่นเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อเมื่อกี้
เขาเขียนให้
เลขแรกเลข2
2
จำได้เลขต่อมาก็
2 7
2 7
2 7นะ
จ้ะประมาณ
แล้วก็ไปเรียงท้ายอีกมีแต่2 2 2
แล้วก็ 2มีตัว 2 เลย
มีแต่ 2 2เยอะเลย
ครับ
แล้วก็ต่อมาด้วยมีเลข9 เลข1
มี 9อีก
ครับเลข9
สวยมาก
สวย
เลข1
เลข
2979เนาะคิดว่านะ
ใช่ค่ะ2979ประมาณนี้279อ่ะ มี 3ตัว
279
เขียนเรียงเรียงเรียงเหมือนเขาวางใบไม้เลยเนาะ มันก็แปลก
เหมือนกับมี10ด้วย
วางไม้นับเรียงกันถึงเลข10
จะมีจบแม่ 10นั่นแหละ ก็เลยงงมากเลยครับ
10งงว่าเด็กเนาะเราไม่รู้แหละเด็กเนาะตามภาษาเด็ก
คือ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากัน ขนาด
ว่าเด็กก็คือมีคนตาเคยถูกแล้วก็เลยเอามาแบ่งปันให้ FC เนาะ
ครับครับ
ค่ะ
อย่างงวดที่แล้วก็ FC ที่ว่าเป็น แฟนช่องของ Money Channel ก็ถูกหลายคนเนาะ
ครับ
หลายคนอยู่
ก็ถูก
7 งวดให้มา7 งวดตั้งแต่3 ขวบ ครึ่งครึ่งอ่ะเขาให้เลขถูกอ่ะ
2 ขวบ
ร้าน
2 ขวบอ่ะ
ขวบครึ่ง
ยายเขาเรียกร้านเทวดาใช่ไหมเนี่ย
ถ้าพูดไปก็เลยตั้งแต่อยู่ในท้อง
นั่นแหละ เก่ง
ร้านเทวดาใช่ไหมเนี่ยยายเขาเรียก
น่าจะนั่นเลย
เทวดา
ร้านเทวดา
ไปชี้เป้าทะเบียนรถน่ะออกไอ้นี่628ตอนแม่เขาเสื้อ
รถคันแดงเนาะ
คันแดงมันออกเป๊ะเลย
ถูกจริงๆเป๊ะ ตอนนั้นเขายังเด็ก
608
อ๋อ
แล้วก็มาร้องต่อมาก็272ให้ตาที่กระดานเนาะที่ห้องครัว272เป๊ะอีก
3 ตัว
แล้วก็มาอีกที่3ตัวตรงนะ
782
6782เป๊ะอีก ดูอ่ะ ขนาดไอ้ พระไหมเนาะจีวรเหลืองยังไม่แม่นเลยอ่ะ ผมก็ยอมรับว่า
ล้านแม่น
แม่นมากอ่ะ
แม่นมากจริงนะสี่ตัว
ครับ
โดยเฉพาะ6 7 8 2นี่แม่นจริงๆเลยไม่มีใครได้เลย
ครับโอ้ยาก
อยากที่จะได้สี่ตัวแล้วบนล่างด้วย
นะคนให้สามตัวตรงน่ะยากมาก
อันนี้ไม่ใช่สามตัวตรงนะสองตัวตรงสามตัวตรงเป๊ะเลยทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เรียงบนล่างเลย
ครับเรียงบนล่างเลย
หายากหายาก
หายาก
งวด
ไม่มีเลยหายากมาก
ยาก นะเราฟันพันครั้งอ่ะ โดนหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละ
ตัวเดียวยังหายากเลยฟันธงตัวเดียวยังยากนี่ฟันธงสี่ตัวบนล่างเลย
ครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ดูน่าจะมาเลยไม่ได้ล็อกใดล็อกหนึ่งอ่ะมันต้องมาแน่เลยไอ้ที่เขาเขียนนะ
ครับ
ค่ะ
มันต้องมาเลย
แล้วคุณตามีตัวไหนบ้างคะ
แล้วคุณตาว่าเลขที่เขียนไว้แล้วคือตัวไหนที่ว่าเขาเขียนวันนั้นนะ
แล้วเขียนตัวไหนบ้าง
ไอ้ที่เขาเขียนนี่นะ
ครับ
จ้ะ
เขาเขียนวันที่22ตอนทักษิณกลับประเทศไทยอ่ะ ที่บ้านน้องนี่แหละนี่
ตอนทักษิณมาประเทศไทยพอดี
แต่เขาเขียน มันไม่ค่อยชัดอันนี้8ก็ไม่น่าจะ0หรือ8เลยผมมาวิเคราะห์เอาในคำนวณเอาเนี่ย ถ้าไม่681ก็601นี่เห็นไหม601หรือ681อันนี้8ก็ไม่8คือหรือเขาจะวักอันนี้หรือมัน0ไปแล้วก็ไม่ว่ากันก็คำนวณเอานะ
เขาคำนวณเอาก็คือหมายถึงว่าเขาเขียนแต่ว่าเรามาคิดดู
อันนี้นี่ ครับมันก็ไม่กี่ประตูเองถ้าเราคำนวณเอานี่
ก็คือมีเลข
เราต้องเลขไปเลยนี่
มีกี่ตัวนะ
โป๊ะ3ไม่ตัวเดียวนั่นแหละแต่ผมมาคำนวณเป็น2ประตู ถ้าไม่681ก็
เขาเขียนไว้ที่ไหนนะ
บ้านนี่เนาะ
มันมี
เขียนใส่กระดาษแหละ
เป็นใส่กระดาษ
ครับ
ในกระดาษที่เขาเขียนยังอยู่บ่นี่บ่ อันหนึ่งจะไม่ที่
นี่แหละกระดาษนี่แหละ
ที่กระดาษนี่แหละ
ในเลขเขาเขียนนี่
นี่แหละ นี่เลยเขาเขียนนี่อันนี้ผมมาคำนวณวิเคราะห์ดูเลยเอ๊ะมันตัวอะไรตรงนี้นะ
ที่เขาเขียนเอง
ผมงงก็เลยน่าจะถ้าไม่681ก็601นี่เพราะว่าเด็ก บางครั้งมันก็มีหัวบางครั้งก็ไม่มีมันน่าจะนึกอยู่แล้วเพราะว่ามันขีดเส้นเดียวลง
ให้ FC ดูในลายมือเขาเลยเนาะ
ครับ
ลายมือเขาเลยนะคะเล่มกลมเหรอคะ
วงกลมผมแน่ผมวิเคราะห์
เนี่ยวงกลมตรงนี้นะคะ
มุกลมใครกลม
วงกลมอันนี้ ในวงกลม
32หรือเปล่า
อันนี้
4
32ผมวงกลมทิ้งอ่ะแต่เอามาเอาตัวนี้3ตัว
ไม่แน่เนาะ2ตัว
ครับ32
32
32ลองจับดูใน FC เด้อเราก็ไม่
ลองจับดูเนาะ
ล่าง
แน่ใจ
บน วิเคราะห์นะ
จ้ะ
ผมมาวิเคราะห์ดู เขาแค่ทั้งหมดเลยนี่
เป็นแนวทางเนี่ยแล้วตาจับได้เลขอะไรที่ตาจับ
ผมจับได้610
610ตัวที่
ไปทางนี้
1016
ไปทางนี้ 016มันถูกหมดเลยนี่
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน7
เขาจับให้
ครับเขาจับให้
อันนี้เขาจับให้
ถ้า60ก่อนก็ถูกแน่
จับให้แอนดี้เนาะ
อ่ะ
จับให้แอนดี้
016ยังไม่เคยออกด้วย
ไม่เคยออก016อ๋อ
ออกมาก็ได้รับเลย2 ล้านฮะ
ใช่ครับ
FC ดูดีเด้อนี่แอนฟิลปล่อยแล้วนะครับเขียนแล้ว
เขียนแล้วนะคะ
แค่หนึ่ง
เขียนกับในมือนี่ครับ เขียนวันที่22ด้วย
ครับตอนทักษิณกลับประเทศไทยอ่ะ
ก็อย่าลืม22เลยเด้อวันที่ที่เขาเขียน
ตรงซองนี่
3222นะคะ
ตัวช่วยอ่ะนั่นน่ะตัวช่วยตัวรองอ่ะ
ให้
วันนี้น้องมาทำบุญที่วัดไพร
มันก็ไม่เยอะนะเลขเดียว
มาจับเลขให้
บางอาจารย์เนี่ยเขาให้มาโอ้10 ประตูก็มี
<coughs> ครับอ่ะ
7 ประตูก็มีอันนี้ไม่มาก
มีแค่นี้เองอ่ะแล้ว
แค่นี้เองตรง
เลขแค่นี้
แต่แล้วเขาเขียนอยู่นู่นก็เมื่อกี้นี่ก็เขียนยังชัดอยู่เหมือนกันนะที่ดิน
เขียนในดิน
ลองดูในคลิปอ่ะ
โอ้ในดินชัดมากเลข2โอ้
เลข2ชัดมาก
2 กับ9อะไรเนาะ
2 กับ9
29ชัดมาก
ครับ
มาก
ชัดมาก
เขียนในดิน
คุณตาพาหลานมาทำบุญ เป็นยังไงเห็นว่าเขาบอกเลขถูกเนี่ยเขาเจ็บขาเหมือน อันนี้เป็น
ครับเหมือนอะไร กันอยู่นะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของเขาเนาะ พอว่าเลขออกปุ๊บเนี่ย
ก็ปวดเลย
มีคนถูกปวด
ปวด
ด้านขวาน่ะมันปวดจนร้องอ่ะ ยายปวดขาตาปวดขาผมก็นวดให้อ่ะนวดนวดนวดบีบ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 
อะไรสวดมนต์บ่ สวดมนต์เรื่ออร่อย
กินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มก็นอนแล้วครับ
กินอิ่มก็ให้พรบ่ แอนฟิล
ไม่รู้เป็นอะไร
ปังปังบ่
ถ้าถูกอีกตัวตรงก็เนาะ
โอ้
สาธุเนาะ
ก็อยากให้ถูกนะ
ได้เป็นแสนหนึ่ง คนพอรอดูตาม
สาธุ
แอนฟิลเยอะ
ไลน์ยูทูบ
ก็อยากจะฝากเนาะเพราะว่าเลขคอมเมนต์จริงๆเนาะ
ครับ ครับ
แต่งวดนี้เราก็ไม่รู้ว่า
มันจะออกหรือไม่ออกครับเราก็
ยังไงเนาะแต่ ก็จะ มาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
แค่วิเคราะห์เอานะครับนะครับแนวทาง นะ
ไหนกระท่อมตาไหน
โอ้เขามองไปบนเขานู้นก็ทมตามมาใช้อยู่ที่นี่มันอยู่คนละตำบลหรือคนละอำเภอแล้วเนี่ย โอ้อยู่ข้างหลังเขานะ
กระท่อมตามีข้างล่างมีอยู่ อยากไปบ่
ข้างหลังนู้นบนเขานู้นแหละ
เขามองเห็นกระท่อมตาหลวงตาหลวงปู่ด้วยบ่โอ้ตาดีแท้
อ๋อ
อายุตรงไหน
นู่นกำลังบนเขานู่นเนี่ยนู่นเกจงอตกพนมงวยพนมรังแรก
ภูเขาเอ้ย
เพราะว่ามันเชื่อมไปแล้วนู่นเนาะต้องจอม กำลังแรก
เขาพนมดงรักตรงนั้น ตองแรกเนี่ยดงรัก
ครับ เอ๊ะดูว่าทมตาอยู่ข้างล่างนู่น
ดูเขามองนะฮะตั้งใจมองมาก น้องมีเซนนะครับแอนฟิลน้องมีเซน
รู้ได้ไงว่าทมตาอยู่ข้างล่างนู่นนะ
มองเห็นบ่หนูมองเห็นบ่ มองเห็น
ใช่เหรอ
มองเห็นเลย
วันนี้ก็ใส่เสื้อมาเบอร์11ด้วยนะคะ
ครับ
ใส่เสื้อเบอร์11
ตาปิดเอาหนึ่งหนึ่งเหมือนกันเลย
11 นะครับ
ว่า
1122เนาะ
อ๋อ11 2 2 1 1บวก2เป็น2 1 1บวก2
แต่ตอนเข้าวัดเนาะก็ให้ดูตรงเลขตรงกางเกงเขาสีแดงๆ
ครับ
เลขอะไร
แดง
910
910อ๋อ
ใช่ค่ะ
910 3ตัวตรงเลยบอก
เออ สามตัว
910 ไหนเลขกางเกงนะ
โอ้ผมไม่ได้ดูนะ
เลขกางเกงไหนหันมานี่ลูก
910นะ
ไหน
ไหน
ตรงกระเป๋าอ่ะ
ไหนกระเป๋าอยู่ไหน
นี่
เอาลุกดิ
ไม่ใช่ค่ะกระเป๋าฝั่งนู้น
ด้านซ้ายบอก
ด้านซ้าย
อ๋อหาเลข
ไหน
นี่นะฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งโน้นอ่ะ
นี่ทางนี้
อย่าไปโดนหำ
โอ้
910อ่ะ
910
ออกไหมนี่หนู
นี่หนูบอกว่าออกอันนี้ใช่ไหมนี่
ออกอันนี้หรือเปล่า
<laughs>
ออกอันนี้ไหนโอ้นี่ที
ออกไหมนี่
ออกไหมบอกอย่าให้ FC เสียเงินเด้อออกไหม
เบอร์ออกไหมล่ะ เบอร์ออกไหมเด็กนี่
ออกไหม
ยิ้ม
ยิ้ม ก็ซื้อให้รายใบแล้ว
ก่อนค่ะวะ
ออกไหม
ให้แล้ว
อันนี้ด้วยภาษา
อันนี้ไม่ใช่
ไม่มี
อังกฤษ
เลข
เลย
ไม่ใช่เลข
อังกฤษ
ทางนี้ออกไหมเนี่ยทางนี้ออกไหม910
มีอังกฤษ
อังกฤษ
มันจะออกนี่แหละกางเกงฟิวนี่แหละเพราะว่ามัน ใส่ตัวเดียว
ทางเกมไม่ออกหำจะออกด้วยเนอะ
นายดูห้ามหน่อย
ออกไหม
ออกไหมเลข
เลขไม่ออกหำออกนั่นน่ะ
ยัง
ยัง โอ้ยเนาะ
ที่เลข9 น้องโป้
คุยกับตาก่อนนิดนึงนะครับ FC นะครับตกลงตาก็ได้แล้วเลขที่ซื้อวันนี้เลขอะไรบ้างตาเอามาโชว์หน่อยได้ไหม
ลายใบอยู่นั่นนี่
ตาก็ซื้อลายใบเลขฟันของตาด้วย
ฝันตาด้วย
แต่ว่าแอดมินที่มาวันนี้ก็ได้ทุก
เลขร้านจับให้ ได้ทุกคนนะ
แอดนะครับ จำให้ทีละใบสองใบ
เขาปิดให้ทุกคนเนาะ
เก็บให้ทุกคนเลยขนาด แอดบอกว่าไม่ต้องดึงแต่ก็ดึงให้แอดเฉย
ครั้งแรก
ดึงให้ครั้งแรกนะ
240
ครั้งที่สองแล้ว
อันนี้ครับนี่ครั้งแรก
มันถูกกับเลขผมสองตัว
อันนี้ของลุงอันนี
ของลุงซื้อ้
ของคุณลุง
ครับ
อันนี้เขาดึงให้ไหมไม่
ดึงให้อันนี้ดึงให้
แต่เขาดึงให้มันมี40เหมือนกันเนี่ยมันมีใบเดียว
40
จ้ะ240 371 240อันนี้
240
โอ้นี่เขาดึงให้ครั้งแรกนี่
เป็นใบ
ดึงให้ครั้ง
แรก
นี่
แรกอ่ะ
อันนี้ใบแรก
เลขผม
อ๋ออ่ะ
มีใบแรกนี่ดึงให้ครั้งแรกนะคะ
470
470เลขสวยนะ 470เนี่ย
470
742 470เลขสวยเนาะ
น้องเขาดึงให้คุณตาเนาะ
คุณตา
อ่ะ
คุณตา
อันครั้งแรกเลยนะตอนเราไปหา
ใบแรก
ใบแรกที่ดึงให้ใบเดียว
ใบแรก ครับ
ใบที่สอง
470นะครับ
ใบที่สองคือของ
99
70
นี่ใบที่สอง
99
ใบที่สอง99บอก
ใช่
ตา
ใบที่สอง499
499
ใบที่สอง 499
ทางน่าจะถูกเลขหน้าเลขหลังเลขแบบนี้
ค่ะ
นี่เลข
น่าจะสามตัวหน้าตัวหลังก็ดีแล้วเนาะ
ค่ะ
470นี่น่าจะถูกนะรู้สึกว่า
ขอให้เข้านะยังไงก็ได้
ชอบมาก
บางพันชอบนะนี่
470ชอบอยู่ เลขในไข่ออก7เลข0ตัวเดียว
เลขส่วนตัวผมเดี๋ยวดู
แล้วเลข7 ตัวเดียวก็น่าจะเป็น70อันนี้นะครับโอ้ นี่ก็เลขชมกัน2 4 9 9
คุณตาซื้อเยอะเลย
โอ้ยเยอะเลย10 กว่าใบ
ตาซื้อเยอะ
คุณตาซื้อเยอะเลย
มั้ง
ตามีทุนครับตอนนี้ตามีทุน
คุณตาซื้อเยอะเลย
มีทุนได้มีทุนกับร้านเลยแหละ
มีทุนกับหลาน
ไม่งั้นไม่มี เลขอะไรบ้าง
ต้องยอมรับ
บุคคลเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย FC นะครับเพราะว่าตาเขาได้จากหลานจริง
อันนี้เลขส่วนตัวผมที่ผมฟันบอกพี่พันธ์
อันนี้เลขฝัน
440
440
เลขฝัน
ที่ฝันเห็นผู้หญิงขี่รถ แล้วก็ซ้อนผมมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็ คืนที่สองก็ขับรถยนต์ขึ้นบ้านหลวงอ่ะที่เขายกให้นี่ ล้อหลุด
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 ล้อรถยนต์
ครับหลุด มีแต่ผู้หญิง
ทะเบียนรถอะไรคะ
ไม่มีทะเบียน
ไม่มีทะเบียนไม่มี
ครับแต่มันมีแต่ผู้หญิง
0
ครับ
30
44อ่ะมีแต่ผู้หญิงซ่อน
อืม
ขึ้นนั่งด้วยอย่างงี้นะ
ล้อหลุดไปใช่ไหม
ครับมันน่าจะศูนย์ของกลมๆอ่ะ
ใช่
ผมก็ตีเอานะ
หลุดกี่ล้อคะ
ล้อเดียว
หลุดล้อเดียว
ครับ
หลุดล้อเดียวก็แสดงว่า
ถ้าเบิ้ลก็โดนมั่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันผิดเลขในก็ไม่ได้อีกท่านเอ้ย ว่าที่หนึ่งเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
440
ครับ
ล้อหลุดก็เหลือ44แหละ
นั่นแหละ
ศูนย์หายไปก็เหลือ44ซื้อแล้ว
เอากลับแล้ว 44
ครับ 44แล้ว
ครับ
ย่านพอล้อหลุดไปก็ศูนย์หาย
ศูนย์
ก็เหลือ44 อ๋อ
44 ได้ตัวกลับแล้ว044
ครับนี่คุณตาแอนฟิลนะครับ
อันนี้เลขผมเองนะ
และแอนฟิลจะมีโอกาสจะเขียนอีกไหมครับตอนนี้ไปที่ไร่อะ
ผมน่าจะน่า ก็ไม่แน่นะ
จ๋าก็ไม่แน่เพราะว่าเขียนให้แล้วไง
ครับ บางทีอาจจะไม่เขียนเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าเขามาเขียนที่นี่แล้ว
ใช่มา
ถ้าเขียนให้แล้วไม่เขียนซ้ำเองนะ
ไม่เขียนตัวเลขเดิม
ไม่ครับ
แล้วส่วนใหญ่จะเขียนที่นา แต่ว่าอันนี้มาเขียนที่วัด
ครับ
ที่วัดหลวงปู่
เนี่ยอันนี้เขาใจดียังไงมันมาทำบุญบ่เนาะเขาจะเขียนน่ะ
เนาะ
ปกติเขายากนะจะเขียนให้น่ะ
จะเขียนแบบนี้ยากมาก
แต่คนแปลกหน้าอย่างเงี้ยน่ะ
ก็สัญญากันแล้วไงว่าพาไปซื้ออาหารปลา
ดูว่ามัน ทำตามสัญญาเองเนี่ยมาเขียนให้จริง ๆ ด้วยอ่ะ
สัญญากับเอสแล้วไงไปพาไปซื้ออาหารปลาให้อาหารปลาทีนี้อาหารปลาไม่มีเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปให้อาหารวัวต่อ
ตอน
ก็ได้หยอดเหรียญให้อาหารวัวอาหารน้องควายอยู่
ครับ
ก็เลยเขียนให้เลย
ก็ได้ทำบุญ
ครับ
พอเดินมาเขาก็เขียนให้ในดินให้เลย
นั่นแหละตอนไปทา
อ่ะ
ไปซื้ออาหารให้ปลาเขียนเลขให้นะครับครับเขาว่านะพอเดินมาไม่มีอาหารปุ๊บเขาเขียนให้อะไรจริงๆนะ
ค่ะ
สรุปเลขที่เขียนเมื่อกี้นี่เลขอะไรนะมีกระดาษเขียนใหญ่ๆไหมโอเขียนให้หน่อย FC ได้ดูชัดๆหน่อยเลข
ไอ้เลขที่เขาเขียนเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มีกระดาษเขียนเลยเขียนไปเลย
27
ที่เห็นเนี่ยคือมี 27กับ 29 27 29 22
29 22 เนาะ ครับจำได้อยู่ เขาเขียนอย่างนี้ อันดับแรก
อ่ะตาเขียน
27แล้วก็29
แล้วเลข9
แล้วก็2 2ลงทั้ง
สองสองเลย
สอง สามครั้งเนาะ
สองสามครั้งเนาะ
ครับ หมด 1 2 3 4
เลข
5 6 7
เขียนเขาเขียนประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละในนั้นน่ะ
แต่เลข 9สวยมากเลข9นี่สวยมากนะถ้าเขียนเลข9
ครับ สองก็สวย
สองก็สวยมากชัดมาก
ครับ
FC ดูในคลิปบางทีไม่ได้ท้ายไม่หมด
ครับ นี่แหละเลขที่เขาเขียนเมื่อกี้7
เขียนให้เมื่อกี้นะคะ
ครับ7
27 29 แล้วก็ 222
7ตัว ข้างบน4 ข้างล่าง 222
แล้วตาจะจำให้ยังไงถ้าเลขจับไปเลยจับถ้าจั
จับคู่นะ
29 27 79แค่นั้นแหละ
บคู่ให้หน่อยตา
ถ้าจับคู่เราก็27 72 29 92แล้วก็22จบเกม
27 72
ครับ
27 72กับ29
ถ้าออกเบิร์นเรียงนี่22 3ตัวเราก็ตีไปเลยปะ
3 22เลย
ครับ22ไปเลย มันเคยมีอะไรออกสมมติว่า4 4 3 3ตัวเนี่ยมันเลขเรียงน่ะผมเคยซื้อถูกนู่นรุ่นผมอยู่ใต้น่ะ
อ๋อ
ครับ4 4เรียงอ่ะ
อันนี้มันได้6ตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
7ทั้งหมด
7ตัว
ครับข้างบน4ข้างล่าง3
นับดูก็คือเลขแรกก็คือ
27
เลขแรก27ไปก่อนเนาะ
27
27
แล้วก็มาต่อก็ไปพันเห็นตรงกลางอ่ะ
29
29แล้วก็สุดท้าย22เรียงไปนู่น
22เรียงก็เป็น6ตัวได้
ครับ ตัว
รางวัลที่1อาจจะเป็น22ก็ได้เด้อเนาะ
ไม่แน่ไม่แน่เพราะว่า
ไม่ได้ก็ 6ตัวเลยก็ได้เด้อนี่
ครับ เพราะว่าเขาจับทางนู้นอ่ะพอเนาะ
คุณตาลองเขียนเลข6ตัวสิมัน มานับกันเรียงกันให้ได้ยังไง
6ตัวยาวเลยนะ
6ตัวยาวเลยที่เขาเขียนนะ
ถ้า6ตัวยาวเราต้องตัดเลข2ออกอันหนึ่ง
6 ตัวหนึ่งอ่ะได้
ครับ มันก็
จะเป็นเลขแรกก็คือ
เลขแรกเนาะเขียนใหม่เนาะ
เขียนใหม่เลยจ้ะ FC ได้ดูแบบชัดๆช่วย
2
อ่ะ
2 7เนาะ
ครับ
7เขียนเลขใหญ่ๆให้เขาดูชัดๆเนาะ
ชัดๆเลยเอา
แล้วก็29ไหม
29ต่อไปอ่ะ
29แล้วก็22จบ6ตัวใช่ไหม นี่
2หมดเลย
ครับ พอเวนฟิล
ให้ส่งเยอะมาก
เมื่อกี้เราตัดออกอันหนึ่ง
ก็922ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ถ้า3ตัว
ครับ
FC ลองดูเลย
922ก็เคยออกโอ้ยหลายปีมาแล้ว
กับ 27 72โอ้922ตัวนี้
สวย922นะผมไม่ได้นะ22ไม่ได้เอา
ถ้ามันออกแบบนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย7
ถ้าคนซื้อก็ถูกถ้าคนไม่ซื้อก็ไม่ถูกจบ
7922
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
เราก็จะถูกทั้ง
ดีไม่ดีเราก็ตัดดีไม่ดีเราก็มันจะออกหลัก7อีก729เนี่ยก็เป็นไปได้เนาะ
729ก็เป็นไปได้เนาะ
ครับเพราะว่าเขาจับทางนู้นอ่ะ มัน
เพลอก็72แล้วก็
ครับ
922 2 3ตัว
ครับ ครับ
72มาเป็นเลขล่างก็ได้
นี่เลขที่เขาให้ถูก272ไอ้งวดที่หลายงวดมาแล้วนะ
อ๋อครับ
5-6 งวดมาแล้วนี่
อ๋อใช่ใช่ที่ว่าตรงกับกิโลเนาะ
เนาะ ที่ผมถูก3ตัวตรงอ่ะ ถูก50 บาทอ่ะ
FC ลองจับไปเขียนเอาเด้อนะครับ
ได้ยัง 20,000 กว่า ครับ
ปกติ7ตัว2จะมีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะ
มาแน่นอนทุกวัน
ให้ FC ไปจับดูเองเนาะ
มาเนี่ยเลย
ครับ
จับดูเอานะคุณตาครับอ่ะคุณตาถูกมาหลายงวดแล้วเนี่ยกี่งวดแล้วเนี่ยจำไม่ผิดจำไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ถูกจนจำไม่ได้
ไร ผิดหนึ่งงวดนอกนั้นถูกหมด
คือน้องมีเซนนี่ให้ถูกมา7งวดแล้วซ้อน
ครับ
นะครับ
7 งวดนะครับ
งวดนี้เป็นงวดที่8แล้ว
ถ้ารวมทั้งที่2 ขวบ 3 ขวบก็10 กว่างวดอ่ะเขาให้ถูกมาตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ
10 กว่างวดแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เขาหัดพูดน่ะ
พูดไม่เป็นก็เขียนเลขให้อีกโอ้
ครับ
แต่ เขียนเลขเป็นด้วย
ไอ้งวดที่ออกมา สดๆร้อนๆนะพี่พันธ์เมื่อวันที่16นะสิงหานะ เขาจะเขียน
เขียนแบบไหนต้องเขาเขียน
เขาท่องด้วยนะ
เขาท่องยังไง
ตาเดี๋ยวเอ็นเพื่อจะเขียนเลขเบอร์ให้ตาเขาเขียน6อันนี้งวดที่ออกมาแล้วนะ
ครับ
7 8เขาท่องจนหมดเลยจน2 6 7 8 2เขาท่องแล้วเขาก็เขียนเขียนเขียนจบ
แต่เมื่อกี้นี้เขาก็นับนะเลขนะเขาเขียนเสร็จก็นับดีนะ
4 4ครับ ผมมาดูโอ้มันนับแล้วมันทำไมเขียนถูกอีกทั้งหมดอ่ะ ผมก็เลยโอ้น่าสนใจไปถ่ายคลิปไปให้น้อง แล้วก็พอเลขออกมาโป๊ะทั้งบนทั้งล่างเลย
ตาก็บนล่างเลย
เก่งมากอะเนาะ
เก่งครับ
เก่งอ่ะผมยอมรับว่าเยอะอะไรมันอยู่ในตัวเขาบ่ผมก็ยัง
ก็มีเซนส์จริงๆเนาะ
ครับมีเซนส์จริงๆแหละ
ก็เป็น
ให้โชค
ท่องด้วยมันเขียนถูกทั้งหมดตัวด้วยอ่ะ
ตาเนาะ
เรียงไปเลย
แต่มีเซนส์แต่ว่าใครขอก็ไม่ใช่ว่าจะให้ทุกคนนะครับไม่ได้อยากไม่เขียนให้เลย
โอ้ยไม่ ยากขนาดญาติพี่น้องมาเขาไม่บอกเลย
ญาติพี่น้องไม่ให้เขียนให้
ญาติพี่น้อง นามสกุลเดียวกันเขาไม่บอกอ่ะส่วนมากเขาจะบอกผมเลยกับยายเขา
ยายเขา
ครับ เก่งจริงๆอ่ะ
แค่มีเซนส์มีน่าจะมีอะไรอยู่กับตัวแล้วก็ รู้อะไรบางเรื่อง โดยเฉพาะเลขนี่เยอะแน่นอนเลยเลขนี่
บาง เด็กเยอะ
เอาโอเคขอบคุณคุณตาที่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ให้ตามแนวทางนี่แหละครับ
ให้โอกาสมากจะขอ ครับตามแนวทางให้แล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้ามีการเขียนให้ใหม่เดี๋ยวจะตามอีกครั้งหนึ่งเผื่อมี
ครับ ครับ
ถ้าไปนาจะพาไปนาวันนี้เนาะ
วันนี้แหละพอกลับจากนี้ไปแล้วก็ลงไปสวนเลยเพราะว่ายายเขาถอนมันอยู่ในสวนนู่นแหละ
ไปสู้ วันสองวันอาจจะเขียนให้ก็ได้ไม่อีกก็ได้เนาะ
ครับก็ไม่แน่เนาะครับถ้าเขาเขียนแล้วก็รอ
ไม่แน่เนาะ
ผมจะแจ้งให้น้องเขาไปถ่ายเอา
ครับเผื่อได้สี่ตัวนี้มันเลขจะเยอะนิดนึงเนาะ
ครับ
แต่เลขเยอะแต่เลขเดียวกัน
ครับ
โอเคครับผม
ครับ
สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดี
สาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม